คุณแม่มือใหม่กับคุณป้านักรีวิว อี พี สาม ค่ะ อี พี นี้สำคัญเลยค่ะ เป็นที่นอนสุขภาพของเด็กแรกเกิดจากแบรนด์ saker ค่ะ ที่เลือกแบรนด์นี้มานะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาออกแบบมาได้ครบทุกฟังก์ชันเลยค่ะโครงสร้างนะคะทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยพรีเมียมเกรดลายไม้ค่ะ
ค่ะ
เนื้อผ้านะคะ คุณภาพสูงค่ะ ไม่ดูดความร้อนแล้วก็ไม่อมความเย็นนะคะ ระบายอากาศได้ดีค่ะเพราะที่นอนนะคะจะต้องอยู่ติดกับเจ้าตัวน้อยมากที่สุด
ค่ะ
เราก็ต้องเลือกสินค้าที่ได้รับมาตรฐานและมีความปลอดภัยกับเจ้าตัวน้อยมากที่สุดค่ะใต้เตียงนะคะ
ค่ะ และ ค่ะ
ก็ยังมีช่องเก็บของขนาดใหญ่นะคะ สามารถเก็บของได้เยอะเลยค่ะ เนื้อผ้านะคะก็สามารถป้องกันไรฝุ่นได้ค่ะ อ่อนโยนต่อเด็ก saker เขายังใส่ใจนะคะ แถมมุ้งมาให้ด้วยค่ะเป็นมุ้งที่ครอบได้ทั้งเตียงเลยนะคะ
ค่ะ
กันทั้งยุงแล้วก็แมลงค่ะสามารถปรับระดับเตียงได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ป้องกันกรดไหลย้อน แล้วก็ป้องกันการสำลักด้วยค่ะ คิดมาให้ดีแล้วจริง ๆ ค่ะปรับเตียงสูงต่ำได้นะคะ
ค่ะ
ตามการใช้งานเลยค่ะ มีระบบนะคะ
ค่ะ
ล็อกล้อนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ยังสามารถเปลี่ยนฟังก์ชันนะคะ
ค่ะ
ให้เป็นแบบเปโยกได้ด้วยค่ะ เอาไว้กล่อมลูกน้อยนะคะ
ค่ะ
จะได้หลับสบายแล้วก็หลับง่ายขึ้นค่ะเชื่อมเตียงกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ค่ะ
ด้วยสาย belt อันนี้ค่ะ ถ้าคุณแม่ๆนะคะกำลังหาเตียงนอนอยู่นะคะ ก็ขอแนะนำนะคะ
ก็
เตียงนอน saker รุ่นนี้เลยค่ะ